สวัสดีครับ อันนี้ เมฆเอารุ่น Joker นะครับ เกือบทุกสีนะครับที่มีขายในเมืองไทยนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ อ่า Limited Edition ก็มีนะครับ ไปดูได้ในช่องเมฆนะครับ ก็รีวิวลงไปแล้วนะครับผม หา Joker นะครับ เนี่ย มีสายหนังสายเหล็กนะครับ เห็นไหมฮะ ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ มีหลายหน้าปัดให้เลือกครับ ขายดีสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับผมนี่ หน้าปัดเขียวนี่ครับ หาของยากครับนานๆมาทีหนึ่งนะครับ ท่านใดที่จ้องอยู่อยากได้สีเขียวมากเลย รีบมานะครับผมบอกเลย หมดแล้วเมฆหาให้ยากมากนะกว่าจะได้อีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีมาอีกหรือเปล่านะครับ นี่ครับมีหน้าปัดขาว เห็นไหมครับ หน้าปัดน้ำเงินนะครับ อันนี้เทาดำเข็มพิงโก นะครับ Joker ครับ ท่านใดเล็งไว้ว่าเดี๋ยวจะซื้อแน่นอนอะไรเงี้ยครับ มาได้ครับ วันที่ลงคลิปเนี่ยมีนะครับของอ่ะนะครับ แต่ถ้ามาหลายวันแล้วกว่าท่านจะมาก็เมฆก็ไม่ไม่ไม่รับปากนะว่ามันจะมีนะครับ แต่ตอนวันที่เมฆลงคลิปเนี่ยมีนะครับ โปรโมชั่นก็นะครับแรงนะครับ เดือนนี้เดือนธันวานะครับ เผื่อหลาย ๆ ท่านซื้อเป็นของฝากให้คุณสามีนะครับ คุณผู้ชายซื้อให้เพื่อนให้ผู้ใหญ่นะครับ มาได้ครับ Joker ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นสมาชิกบัตรเอ็มการ์ดนะครับลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แถมมีมีบัตรเครดิตต่างๆนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนไม่มีดอกเบี้ยนะครับผม นี่ครับ มีให้เลือกเยอะครับผม สายหนังตัวนี้ก็สวยนะครับมันสายสีน้ำตาล นะ ตัวนี้นะปัดน้ำเงินสายหนัง ตัวน้ำตาลก็สวย สวยทุกสีครับ แล้วแต่ชอบชอบไม่เหมือนกันครับ แต่ละท่าน อืม แต่ถ้าใครเล็งสีเขียวนะครับมาบอกรีบมานะครับ มีนะครับ แต่จะอยู่กี่วันนะครับ อืมอย่าลืมมาอุดหนุนเมฆกันนะครับ ท่านที่ดูรีวิวแล้วขอบคุณมากนะครับ